เปิดถุงช้อปปิ้งจากเกาหลีกันค่ะ ล้มละลายกันแบบจุกจุกจุกอร่อยมากเนี่ยทุกคนยาสีฟัน ไปซื้อเหอะอัลบั้มที่เกาหลีถูกมาก วาย ทู เค มาก เปรี้ยวมาก ชิคมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับ Melon Watermelon นะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจากเกาหลีกันค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เพิ่งเปิดถุงช้อปปิ้งจากเกาหลีไปไม่ใช่หรอทำไมถึงมาทำอีก ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยเราฝากเพื่อนซื้อของจากเกาหลีมานะคะ แล้วก็มา unbox เนาะ แต่รอบนี้คือเราไปเกาหลีเองแล้วนะคะ บอกเลยว่าช็อปหนักมากล้มละลายกันแบบจุกจุกจุกทุกคน เดี๋ยวจะมาเปิดถุงให้ทุกคนดูทีละหมวดเลยแล้วกันนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ทุกคนอาจจะรำคาญผมหน้าม้าเรานิดนึงเพราะว่ามันยาวแล้วค่ะ ทุกคนมันยาวชนิดที่ว่าแทงเข้าไปในลูกตาเราเลยคือเจ็บมากหลายรอบแล้วแต่คือเราก็ไม่อยากไว้ผมหน้าม้าต่อไปแล้วนะคะ อยากจะให้มันยาวก็เลยจำเป็นต้องปล่อยมันไว้เลี้ยงมันไว้แบบนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งในคลิปอาจจะมีการแบบจับผมตัดผมค่อนข้างบ่อยนิดนึงต้องขอโทษทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ทุกคนรำคาญนะคะ แต่ตัวเราก็รำคาญด้วยแต่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆมาเริ่มจากหมวดแรกก่อนเลยนะคะ เป็นหมวดของกินแล้วกันนะคะ ทุกคนของกินเนี่ยอันนี้คือซื้อมาไม่เยอะมากนะคะ เน้นซื้อมาฝากคนอื่น แล้วก็ซื้อมากินเองด้วยจุบๆจิบๆปรากฏว่าขนมเกาหลีอร่อยมาก คือฉันแบบทำไมฉันถึงซื้อมาแค่นี้แล้วตอนนี้ไม่อยากให้คนอื่นแล้วอยากเก็บไปกินเองอะคือมันแบบมันอร่อยมากเลยทุกคนเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้คือน้ำถุงๆที่เกาหลี คือคิดว่าหลายๆคนน่าจะต้องเคยเห็นกันมาบ้างแล้วแหละคือเราเห็นน้ำถุงๆที่เกาหลีอันเนี้ยมันฮิตมากใน TikTok คือเขาจะต้องแบบไปที่ซูเปอร์นะคะ ที่ชื่อว่าเอ่อ ซี ยู กับ จี ยี่สิบห้า นะคะ จี ยี่สิบห้า แล้วเขาก็จะไปซื้อน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มาเลือกน้ำถุงๆอันนี้เพื่อมาเทใส่กันทุกคนซึ่งมันแบบอร่อยมากมันก็คือน้ำแบบน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ทั่วไปนี่แหละทุกคนแต่มันแค่มาอยู่ในรูปแบบแบบถุงๆแบบเนี้ยซึ่งมันแบบล่อตาล่อใจคนแบบเรามาที่บ้าแพ็กเกจนะคะก็คือชอบมากซื้อกินทุกวัน ตั้งใจว่าจะซื้อกลับไทยทุกรสที่มีเลยแต่ว่าลืมก็เลยมีแค่สองถุงที่ซื้อไว้แล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้กินก็เสียดายมากเลยใครจะไปเกาหลีเราฝากซื้อได้ไหมคือแบบสามารถ ดี เอ็ม มาได้ทุกช่องทางเลยว่าจะไปเกาหลีแล้วอยากฝากซื้อน้ำวันนี้มากค่ะก็จะเป็นพวกขนมกระจุกกระจิกนี่แหละทุกคนที่เราซื้อมานะคะ ตั้งใจซื้อมาฝากคนที่บ้านนะคะ ก็จะมีพวกเวเฟอร์อะไรแบบนี้นะคะ จะบอกว่าถูกมากเลยนะอันนึงประมาณพันวอนเองทุกคนพันวอนก็แบบยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทอะไรประมาณนี้ซื้ออันนี้มาด้วยมันเป็นเหมือน feel แบบยูสุชีสเค้กค่ะทุกคนน่าจะเป็น feel เหมือนแบบคุกกี้อะไรแบบเนี้ยน่ากินมากยังไม่ได้ลองกินเลยเพราะว่าเก็บไว้ให้ทุกคนดูแล้วก็มีอันนี้นะคะ ตอนนั้นก็คือไปเดินหาแบบพวกขนมฝากชาวบ้านนี่แหละก็เลยได้ลูกอมดาโกนามานะคะ ที่มันเป็นแบบดาโกนา coffee อะแล้วก็ดาโกนาที่เป็นขนมกลมๆของเขาที่มันฮิตๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นลูกอมที่แบบอร่อยมากทุกคนใครกินขนมดาโกนาแล้วรู้สึกว่ามันไม่อ ทุกคนคือแมวฉันทำอะไรไม่รู้แป๊บนึงก็คืออันนี้มันจะเป็นลูกอมรสดาโกนาทุกคนแล้วมันอร่อยมากมันมีความแบบหวานหวานอะถ้าใครชอบกินหวานก็คือต้องถูกใจแน่นอนนะมันจะหวานแบบกัดลิ้นนิดนึงแต่ก็โอเคอะทุกคนต่อไปก็เป็นพวกคุกกี้นะคะแบบนี้เลยทุกคนอันละพันสองพันวอนอะคือมันไม่แพงแล้วก็ซื้อมาฝากที่บ้านนะคะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆขนมเกาหลีอะแล้วก็อันนี้บิสคอฟนะคะเรารู้ว่าที่ไทยมีขายนะคะ แต่ว่าเราก็ยังอยากซื้อมาเพราะว่าส่วนตัวมีความคิดว่าบิสคอฟที่เกาหลีจะอร่อยกว่าที่ไทยซึ่งจริงๆมันก็รสชาติเหมือนกันนั่นแหละแต่คือที่บ้านยังไม่เคยทานไงก็เลยซื้อมาให้นะคะอันจริงๆอันนี้ซื้อมาสองห่อแต่ว่ากินหมดไปแล้วห่อหนึ่งทุกคนแบบอร่อยมาก แล้วก็อันนี้เป็น feel เหมือนแบบเวเฟอร์ช็อกโกแลตนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จจะไปกินแล้วทุกคนมันน่ากินมาก แล้วก็เขาบอกว่าเยลลี่ที่เกาหลีอะอร่อยมาก นี่ก็เลยซื้อมาแบบหลากหลายมากๆนะคะ แต่น่าจะกินหมดไปแบบ สองสาม ถุงแล้ว อันนี้ก็กินหมดแล้วแต่ว่ายังเหลือซากอารยธรรมมาถ่ายให้ทุกคนดูอยู่นะคะ เราก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับหมวดของกินนะน่าจะซื้อมาประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของหมวดของใช้ทั่วไปของกระจุกกระจิกกระจอกกระแจกแล้วกันนะคะ ทุกคน ซึ่งอันนี้ไปซื้อมาจากที่ไดโซะนะคะ ถ้าทุกคนได้ดูคลิป vlog เราจะเห็นว่าเราซื้อของจากไดโซเยอะมาก คือซื้อมาฝากน้อง ฝากเพื่อนๆน้องที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วก็แบบรับหิ้วเอยใดอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาเยอะมาก เพราะมันถูกมากทุกคนราคาประมาณแบบพันวอนเองอะนี่เช่นอันนี้นะคะ เป็นที่ใส่การ์ดของ Care Bear นะทุกคนเราชอบ Care Bear มากอยู่แล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาเลยแบบไม่คิดนะคะ ราคา หนึ่งพัน วอนก็ประมาณแบบไม่ถึง สามสิบ บาทอะประมาณนั้นเนี่ย น่ารักมากใส่การ์ดได้นะคะ ซึ่งการ์ดที่เราใช้อยู่อันนี้จะเป็นตัว Cash B ของ Line Blackpink นะคะ เพราะว่าลืมเอาลายพี่จงอินไปอ่ะ ก็เลยต้องไปซื้อลายลิซ่าอันใหม่นะคะ ที่ตึก วาย จี นะ ก็ได้เป็นอันนี้มา หาซื้อเคสพาสปอร์ตนานมาก เพราะว่าอยากได้เคสพาสปอร์ตอันใหม่นะ แต่ไม่เจอลายที่ถูกใจเลยนะคะ ก็เลยไปไดโซแล้วก็เจออันนี้มาเหลืออันสุดท้ายด้วยนะ เป็นลาย Alice in Wonderland ค่ะ ก็ใช้งานแบบประมาณนึงแล้วก็อุ๊ย มีตังเหลือด้วย มีตังเหลือด้วยเก็บไว้ใช้รอบหน้านะคะ ก็เอาพาสปอร์ตใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ แล้วก็เนี่ยเอาของยัดๆอะไรอย่างงี้ได้ ยัดตังยัดอะไรได้นะ ก็สะดวกดีว่ะวันหลังๆเราก็คือใช้อันนี้แทนกระเป๋าตังไปเลยนะคะ ก็เอาตังเอาบัตรเงี้ยใส่ไว้ข้างหน้าอันนี้เลยเนาะ สะดวกมากนะคะก็ประมาณพันวอนสองพันวอนประมาณนี้แหละทุกคนนะ อันนี้เป็นพวกพวงกุญแจค่ะ ได้พวงกุญแจของ Care Bear มาทุกคนน่ารักมาก แล้วก็อันนี้ได้เป็นกระเป๋ามานะคะ เป็นกระเป๋าซิปเป็นน้องมะเขือเทศ เป็นของแบรนด์นี้อะเขาน่าจะเป็นแบรนด์ที่แบบวางขายหลายที่ไม่ก็เอาไปแบบลงของ collab กับแบรนด์ต่างๆแน่เลย เพราะว่าเราเห็นเขาขายหลายที่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นถุงผ้านะคะ ถุงผ้าจุกจิกนะ แล้วก็ได้กระเป๋า eco bag แบบนี้มาด้วยนะคะ จริงๆคือได้มาหลายใบมากๆเลยค่ะทุกคน เอามาไว้ให้แบบคุณป้าคุณน้าคุณอาที่รู้จักอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็น่ารักดีทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยใบประมาณแบบร้อยเดียวเองมั้ง แล้วก็ผู้ใหญ่อะเขาก็ไม่ค่อยอยากได้ของฝากอะไรจากเรา ก็เลยอาซื้อของที่เขาแบบน่าจะได้ใช้มาให้ดีกว่านะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ติดเล็บนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไม เพราะว่าเราก็ทำเล็บอยู่แล้วนะ แต่ก็เห็นมันถูกดีแล้วมันก็สวยดีเลยคิดว่าถ้าช่วงที่เราพักเล็บอะน่าจะได้ใช้ทุกคน แล้วมันก็อย่างที่บอกอะพันวอนสามสิบบาท ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ใช้นะ แก๊งสติกเกอร์เอยใดนะคะ นี่ซื้อมาเยอะมาก ซื้อมาฝากน้องเลยนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าอยากเอาไปเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็นี้เป็นพลาสเตอร์ลาย เอ Peach นะคะ คือตอนเด็กๆเราอะชอบสะสมพลาสเตอร์ แล้วก็มีคนไปเกาหลีแบบนี้แหละเขาก็รับหิ้วของในไดโซเอยแล้วมันก็จะมีพลาสเตอร์น่ารักน่ารักซึ่งเราสะสมพลาสเตอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แล้วก็ได้แมสมาเยอะมากทุกคน คืองงมากคนเราไปเกาหลีซื้อแมสเป็นพันเลยอะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นแมสของยี่ห้อ Mask Lab นะคะ มันดีมากใครไปเกาหลีแนะนำยี่ห้อนี้เลยจะเป็นแมสทรงสามเหลี่ยมแบบที่เราชอบใช้อะเนี่ยทรงนี้พอเวลาใช้หน้ามันจะดูผอมหน้ามันจะดูเรียวหน้าดูตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแมสยี่ห้อนี้มันดีค่ะทุกคนคือมันไม่บาดหน้าแล้วก็ไม่กินเครื่องสำอางมากเกินไป แล้วก็ไม่ถูหน้านะคือมันแบบพอดีฟิตไปกับหน้าเลยใส่แล้วก็ดูผอมดีด้วยแล้วก็มีสีเยอะมากแล้วเขาก็แบบจัดโปรลดราคาเยอะด้วยทุกคนแบบซื้อสามแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนึงประมาณ ห้าพัน วอนได้มั้งส่วนอันนี้นะคะซื้อเป็น เค เอฟ เก้ ก้าสิบสี่ มาทุกคน เค เอฟ เก้าสิบสี่ ของแท้จากเกาหลีนะคะ อันเนี้ย recommend มาก ทุกคนคนเราอ่ะจะซื้อแมสอะไรขนาดนี้ <laughs> คือเราชอบมากแมสอันเนี้ยของ Mask Lab เหมือนกันนะคะเนี่ยมันจะมีความแบบเขียวมิ้นท์มิ้นนะ แล้วก็ตัวสายเป็นสายสีสีแบบนี้ หรือว่าจะเป็นสีแบบว่าโทนกาแฟกาแฟแบบเนี้ยก็โอเคเหมือนกันคือน่ารักมากดูสิเรารู้สึกว่าเขาทำออกมาค่อนข้างสวยอ่ะอันนี้คือซื้อแบบซื้อมาฝากคนอื่นทุกคนมัน สองพัน วอนแล้วก็ได้ สอง ชิ้นก็ตกพันวอนแบบชิ้นละ สามสิบ บาทใช่ไหมแต่พอซื้อหลายๆอันอะซื้อ สิบ อันอย่างเงี้ยเขาก็ลดไปอีกเหลือ เจ็ดพันแปดร้อย วอนถ้าจะไม่ผิดนะก็คือถูกมากๆทุกคนซื้อมาเยอะมากนะซื้อมาเป็นของฝากให้คนอื่นนี่แหละเพราะว่ามันสวยดีแล้วก็หลังๆอะเห็นคนแบบว่าชอบใส่แมสให้มันแบบ match กับสีเสื้อผ้าใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออแมสแบบนี้มันแบบมันน่ารักมันเก๋ดีนะคิดว่าทุกคนแบบน่าจะชอบแน่เลยแล้วก็ที่ไปคาเฟ่นะคะก็ได้เคสของร้านนี้มานะเนี่ยน่ารักมากอันนี้จริงๆแล้วมันมีที่ครอบข้างบนทุกคนแล้วมันก็มีไฟแช็กข้างในส่วนอันนี้มันคือไม้แท่งๆที่คนเกาหลีเขากำลังนิยมกันนะคะก็คือเอาไฟแช็กจุดไม้อันนี้เลยแล้วไม้มันก็จะหอมระเหยระเหยในบ้านนะคะเป็นกลิ่น woody ที่แบบ หอมมากคือเราเป็นสาย woody ไงเราก็เลยชอบนะส่วนนี้นะคะเป็นยาสีฟันค่ะทุกคนซื้อมาทำไมก็ไม่รู้แต่ที่แน่คือซื้อมาเพราะกล่องแล้วก็แพ็กเกจเนี่ยทุกคนยาสีฟันเป็นยาสีฟันที่แบบ สวยมากชั้นสูงไม่ไหวจะบอกว่าที่เกาหลีอะยาสีฟันสวยๆเยอะมากเลยทุกคนหมายถึงแบบหลอดมันอะสวยทุกคนลืมไปเลยคือเราไปตึก วาย จี มาด้วยนะคะเขามีคาเฟ่ที่ชื่อว่า The Same E อันเนี้ยแล้วเราก็ไปวันที่ Blackpink อะออกอัลบั้มนะคะเราก็เลยได้ไปซื้ออัลบั้ม Blackpink กลับมาด้วยที่นู่นราคาถูกมากอย่างเช่นอันเนี้ยประมาณห้าร้อยเองทุกคนเห็นในไทยพีกันแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะแล้วก็รุ่นเนี้ยสามร้อยกว่าบาทไม่ถึงสี่ร้อยประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะคะคือถูกมากๆคือไม่ได้บอกว่า pre-order เขาแพงนะแต่คือเข้าใจในเรื่องของแบบค่าขนส่งค่าภาษีเอยใดนะแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสไปเกาหลีนะไปซื้อเหอะอัลบั้มที่เกาหลีถูกมากนึกขึ้นได้ว่าในไทยอะถ้าเราจะเอาโปสเตอร์ด้วยเราต้องเสียค่าโปสเตอร์เสียค่ากระบอกเพิ่มประมาณแบบร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเอามาเอาใส่กระเป๋าเดินทางกลับมาก็ได้น่าจะคุ้มกว่าอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันอยู่แน่ๆเลยนะคะก็คือเครื่องสำอางนั่นเองค่ะทุกคนนี่เราได้มาแบบหลายอย่างมากๆเลยนะคะแต่ก็รวบรวมให้อยู่ในแค่ถุงสองถุงนี้นะคะทุกคนซึ่งถุงหนักมากถุงจะขาดอยู่แล้วคือเครื่องสำอางหลักๆที่เราซื้อนะคะก็คือจะซื้อที่ Olive Young นะคะทุกคนซึ่ง Olive Young มันก็จะคล้ายๆกับแบบวัตสันบ้านเรานะคือมีอยู่ทุกท้องถนนทุกหัวมุมทุกถนนทุก street มีหมดมี Olive Young นะคะไม่ว่าจะอยู่ในเมืองนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะแล้วก็เครื่องสำอางแต่ละที่ก็จะมีไม่เท่ากันของก็ไม่ได้มีครบหรือโปรโมชั่นแต่ละที่ก็จะต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละสาขาจริงๆเพราะฉะนั้นเจอปุ๊บซื้อปั๊บรีบซื้อเลยนะคะทุกคนอย่าไปคิดนานอย่าไปตัดสินใจนานเพราะว่าสาขาอื่นอาจจะไม่มีของอ่ะโอเคขอบอกก่อนเลยว่าก่อนเราจะไปถึงเกาหลีเราก็เสียเงินตั้งแต่สนามบินที่ไทยไปเลยค่ะทุกคนคือได้อันนี้มานะคะเป็น Dior Lip Glow เพราะว่าเราอยากทำแบบว่ารวมรีวิวลิป Dior อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเพราะตัวที่เรามีมันจะหมดแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นสีที่เราแบบยังไม่มีด้วยนะคะชื่อว่าสีเชอรี่นะคะน่ารักมากดูสิแดงขังอะแดงๆเชอรี่เชอรี่น่ารักน่ารักนะคะแล้วมันก็ชุ่มชื้นดีมากเราใช้รุ่นนี้มาแบบโอ้ สิบแท่งก็ว่าได้แล้วค่ะทุกคน Dior Lip Glow เนี่ยคือเป็นลิปที่ต้องมีติดบ้านนะคะ เพราะว่าใช้ดีจริงๆ ชุ่มชื้นมาก เป็น blush on ของ Hermes นะคะ คือเราอยากได้รุ่นนี้นานแล้วแหละ แต่เวลาไปที่พารากอนอะไม่เคยมีของเลยทุกคนคือของหมดตลอดนะคะ นี่ ให้ดู อุ้ยสวยงามเลยค่ามาพร้อมกล่องส้มนะคะ เป็น Hermes ชิ้นเดียวที่เราสามารถซื้อได้ง่าย ๆนะคะ นี่อันนี้เป็นสีนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหม สวยมาก มีความแบบชมพูตุ่นๆนะคะ ชื่อว่าสี Rose Hermes นะคะ มาเปิดที่ถุง ทรี ซี อี กันก่อนดีกว่านะคะ ตอนที่เราไปอ่ะคือ ทรี ซี อี เขาลดราคาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ ทุกคนก็บอกเลยว่าแบบคุ้มมาก เออให้ดูอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้มาจากร้านชิคคอนะคะ ร้านชิคคอก็เป็นร้านแบบคล้ายๆกับ Olive Young นี่แหละทุกคน แต่ว่าเขาจัดเซตอันนี้เป็นสิ่งที่ ทรี ซี อี ไม่มี ในช็อป ทรี ซี อี ไม่มีเซตแบบนี้นะคะ คือเขาจะเป็นตัวอายแชโดว์รุ่นใหม่ แล้วก็มีกระจกที่เรามีแล้ว แล้วก็มีแปรงทาตาให้ด้วยนะคะ เซตนี้อ่ะคือราคาจริงๆมันอยู่ประมาณที่ สี่หมื่นเก้าพัน วอนนะคะ แต่มันลดเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วอนโดยประมาณ ก็ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย ทุกคน ซึ่งมันคุ้มมาก ปกติอันนี้อันเดียวก็ พันสองร้อย พันสามร้อย และและอันนี้แถมอย่างอื่นมาให้อีกนะคะ เราก็เลยเลือกซื้ออันนี้เลยนะคะ จากร้านชีคอนะคะทุกคน แล้วก็ด้วยความที่ ทรี ซี อี อ่ะมันลดราคาใช่ไหมเราก็เลยซื้อมาค่อนข้างหลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นลิป matte ของเขานั่นแหละทุกคน ชื่อว่าสี Over It นะคะ คิดว่าตัวเองก็น่าจะมีสีนี้แล้วแหละ แต่ก็จะซื้อมาอีกอยู่ดีนะคะ ดูดิ สีจะมีความกำกำอิดอิดอะไรอย่างเงี้ยสวยนะ แล้วก็มีลิปรุ่นนี้ นี่เป็นรุ่นที่ว่าแบบแท่งมันจะเป็นสีเงินเงินนะคะ ชื่อว่าสี Overload นะ อันนี้คือไปกับพี่ที่รู้จักคนนึง แล้วเขาก็หยิบรุ่นนี้ขึ้นมา เป็นรุ่นที่เราทาอยู่ตอนนี้แหละค่ะทุกคน เราทาสี Smoky Red มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นสีแดงๆ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นสีออกโทนชมพูกว่านะคะ ชื่อว่าสี Overload นะคะ สวยมากก็เลยซื้อมานะ แล้วก็อันนี้มี Liquid Blush นะคะ รุ่นที่เรามีอ่ะจะเป็นตัวแบบ glow glow ใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็ชอบมากเพราะมันติดทนมากนะคะ ก็เลยซื้อมาเพิ่มค่ะทุกคน เป็นมาสคาร่าของ ทรี ซี อี นะคะ นี่เลยรุ่นนี้ Super Slim Waterproof นะคะ ลองใช้แล้วที่เกาหลีกับการแบบเดินเที่ยวทั้งวันนะทุกคน อันนี้คือติดทนดีมากขนตาไม่ตกเลยนะคะ แต่ด้วยความที่หัวมันเป็นหัวแบบเล็กๆ slim slim อะค่ะทุกคน มันจะไม่ได้ขนตาที่มัน volume ขนาดนั้น แต่มันจะได้ความยาวความธรรมชาตินะ ความสวยเรียงเส้นอะไรเงี้ย ติดทนมากล้างไม่ออก เป็นรุ่น Slim Velvet มาด้วยนะคะ อันนี้ซื้อมาฝากคุณแม่นะ มันเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไร ก็เป็นลิปแท่งแต่เป็นเนื้อ velvet ที่แบบค่อนข้างสีชัด แล้วก็เนื้อนุ่มทาสวยมากนะคะ อันนี้ซื้อมาฝากแม่เนาะ เพราะว่าด้วยความที่แม่เราจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ทาลิป matte เบอร์นั้นนะคะ ก็เลยซื้อแบบนี้มา ส่วนนี้เป็น plumping lip นะคะ ใครยังไม่เคยใช้ plumping lip บอกเลยว่าพลาดมากทุกคน คือมันจะเป็นลิปที่แบบคล้ายๆลิปมัน แต่ว่าใช้ปุ๊บปากเราจะมีความฟู ความตุยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดีมากรุ่นเนี้ย Velvet Lip Tint นะคะ เราอยากได้ลิปโทนแบบอ่อนๆบ้างนะคะ เอามา blend กับสีเข้มเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาเป็นสี Cashmere Nude นะคะ ก็จะเป็นโทนแบบชมพู nude nude ชมพูละมุนละมุนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้ blush on collection ใหม่มาด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากเลยทุกค นคือราคาที่นู่นนะมันก็ไม่ได้แพงมากนะ แต่ว่าคอลเลกชันใหม่อันเนี้ยไม่ได้ลดราคานะคะ แต่เราก็ซื้อมาเพราะเป็นสิ่งที่เล็งมาตั้งแต่ไทยแลนด์แล้วนะคะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ทุกคน สวยมากคอลเลกชันใหม่ ซื้อมา สอง สีนะ เป็นสี Slide Slowly นะคะ กับสี Youth Pink นะคะ คือในแพ็กเกจมันดูเป็นชมพูนี้นะทุกคน แต่ของจริงอะไอสีที่เข้มอะคือสีตลับของมัน แต่สีจริงๆมันจะเป็นแบบชมพูละมุนละมุนชมพูตุ่นๆแบบน่ารักมาก ต่อไปมาต่อกันที่ Olive Young บ้างนะคะทุกคน คือ Olive Young เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเราเข้าทุกวันซื้อทุกวันนะคะ แล้วก็อันเนี้ยด้วยความที่เราไปเกาหลีเราไม่หยิบสกินแคร์อะไรไปเลย ทุกคนหยิบโฟมล้างหน้ากับ Clinique Moisture Surge ขวดกระปุกเล็กๆ อันนึงไป ที่เหลือตั้งใจว่าจะซื้อใหม่ให้หมดนะคะ ซึ่งไปถึงวันแรกก็ได้เป็นเซตนี้เลยนะคะ เป็น Water Parsley นะคะของ Skin Food นะคะ ทุกคนมันเป็นเซตที่ใช้ดีมากนะ คือเราใช้โทนเนอร์ตัวนี้ของเขาอยู่นะคะ ซึ่งมันแบบช่วยลดผดได้อะไรได้นะคะ แล้วก็เนี้ยเขาจับเซตแบบนี้พอดีเลยค่ะทุกคน คือจริงๆตัวหลักของเขาก็คือตัวเซรั่มอันนี้นะคะ แต่ว่าเขาแถมเป็นตัวโทนเนอร์แล้วก็แถมเป็นตัวที่แต้มสิวมาให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ราคาถูกมากเหมือนประมาณ หกร้อยนะ ถ้าเราจำไม่ผิดก็แบบโอเคมากๆเลยได้ตั้ง สาม ชิ้นเนี่ยส่วนอันนี้นะคะเป็นกันแดดของ เอ บี ค่ะ คือเราอยากได้มานานมากแล้วค่ะทุกคน อยากได้ตั้งแต่ที่ไทยอะคือที่ไทยมันไม่ฮิตตัวนี้อะค่ะ แต่ว่าเราอะเคยเห็น pre-order ในร้านเอ่อ official ของ เอ บี แล้วก็พวกร้านฮิ้วต่างๆนะ มันราคาประมาณแบบพันสองพันสามพันห้าถ้าจำไม่ผิดนะ พอไปเกาหลีมันถูกลงเหลือประมาณแบบแปดเก้าร้อยพันหนึ่งก็เลยซื้อเลย คือชีจะเป็นกันแดดค่ะทุกคน แล้วก็เป็นกันแดดหัวแบบ drop drop แบบนี้ดูดิ เนี่ย เออ ก็เลยซื้อมาเพราะว่าเขาเป็นกันแดดที่มีสารบำรุงในตัวด้วยนะคะ แล้วก็แบบชอบแพ็กเกจมากๆ ก็เลยซื้อนะคะ มาที่อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ของแบรนด์ Stella นะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อที่ Olive Young นะ ซื้อที่ Missha นะคะ แล้วก็คือเราไม่รู้ว่าทำไม Stella ที่เกาหลีถึงราคาถูกอะทุกคน คือมันเป็นแบรนด์เกาหลีหรอ เรานึกว่า Stella เป็นแบรนด์ฝรั่งมาโดยตลอด หรือว่ายังไงจำไม่ได้ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราซื้ออันนี้มา มันเป็นเหมือนแบบเออ eyeshadow stick อะค่ะทุกคน สวยมาก เนี่ย เนี่ย คือจำได้ว่าเชียลดราคาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เหมือนลดเพิ่มอีกอะทุกคน อันเนี้ยตกประมาณแบบสามสี่ห้าร้อยประมาณนั้น ซื้อจากร้าน Missha ที่ฮงแดนะคะ สวยมาก เดี๋ยว swatch ให้ดูนิดนึงแล้วกัน เผื่อใครอยากไปตามตามนะคะหรือว่าใครอยากเจอร้าน pre-order ก็ไป pre-order กันได้นะเนี่ย สวยมาก ต่อไปนะคะเป็น cushion ค่ะ cushion ของ Romand นะคะ อันนี้ฮิตมาก มันมีความแบบผิวสวย ปกปิดดี คุมมันดีเอยใดนะคะ เห็นรีวิวในทวิตเตอร์มา ตอนนั้นก็อยู่เกาหลีพอดีนะคะ ก็เลยซื้อไปเลยค่ะ แล้วแพ็กเกจสวยมาก แพ็กเกจสีฟ้าตุนแท้มากแบบเนี้ยเออแล้วก็คือแบบเป็น cushion ที่แบบน่ารักอะทุกคนเป็นสีฟ้าฟ้าเทาๆอะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยนะคะ เป็น cushion ของแบรนด์ Clio ค่ะทุกคน คือเขามีสีเข้มเราก็เลยซื้อมาบวกกับเราอะค่อนข้างชอบแพ็กเกจเขาแพ็กเกจเขาสวยนะ แล้วเขาก็แถมอันนี้มาด้วยทุกคน มี refill หนึ่งชิ้น แล้วก็มีพัฟมาให้อีก สาม ชิ้น ซึ่งในตลับมีพัฟแล้ว หนึ่ง อัน ใน refill ก็มีพัฟแล้ว หนึ่ง อัน และแถมพัฟมาให้อีก สาม ชิ้น คือฉันงงมากเขามั่นใจมากสินะว่าพัฟเขาดีมากๆเขาถึงแถมมาให้เยอะขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ของ Huxley ค่ะ เป็นของที่อยากได้มานานแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นตัวรองพื้นกับกันแดดนะคะ คือตัวรองพื้นส่วนนี้เป็นกันแดดค่ะทุกคน เหมือนจะมีขายในไทยแล้วนะ แต่ว่าเราอยากไปซื้อที่เกาหลีไง ราคาประมาณแบบอันละห พัน ได้มา ต่อไปมาที่แบรนด์ All Muse นะคะทุกคน เป็นแบรนด์ที่เราอยากได้มานานแล้วแหละ อยากได้ลิปของเขา เพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็อยากได้ตัวที่ทาตาของเขาด้วย นี่ให้ดู ทุกคนคือเราแพ้แพ็กเกจนางมาก แพ็กเกจนางน่ารักจริงๆนะ คือรู้สึกว่าซื้อสีเดียวมันมันไม่สะใจไง มันไม่คุ้มค่ากับการที่เราไปตามหาทางเกาหลี ก็เลยซื้อมาเลย สอง อันจ้ะ เป็นทั้งสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ รุ่นนี้มีความคล้าย Dior Lip Glow เลยค่ะทุกคน คือเนื้อแบบมีความหนาๆแน่นๆนะ ขอลอง test อีกรอบ อ่าใช่ มีความคล้าย Dior Lip Glow มากๆนะคะ แต่เนื้อจะมีความแบบบางกว่าเบากว่า Dior นะคะ แพ็กเกจสวยเวอร์ดูดิ ข้างในจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ อันนี้คือมีหลายสีให้เลือกมาก โอ้ยสวยดู ดูนี่โทนชมพูแบบอืสวยมาก คือแบรนด์ Lagom อ่ะเป็นแบรนด์ที่เราค่อนข้างชอบ product ของเขาเพราะรู้สึกว่ามันแบบบางเบาดีนะคะ แล้วมันก็ใช้ค่อนข้างดีด้วยนะ ก็เลยได้เป็นแก๊งนี้มานะคะ คืออันนี้ได้มาจากร้านชิคอ ร้านชิคอก็คล้ายๆกับ Sephora บ้านเราอะค่ะทุกคนก็จะขายของที่มันมีความแบบแบรนด์ดีๆหน่อย exclusive หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็จะมีของที่เป็นไซส์ที่แบบ Lagom ไม่มีขายแต่ชิคอมีขายเออแบบนี้ละกัน นี่ก็ได้นี้มานะคะ ได้เป็นตัว cleansing water นะคะ แล้วก็ได้เป็นแก๊งนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ได้มาจากร้านชิคออีกแล้ว คือของจากร้านชิคออยู่ในถุงโอลิฟอย่างเยอะมาก ลืมแยกไว้เพราะว่าชิคอไม่ได้ให้ถุงเรามานะ เราก็เลยต้องเอาของมาเทรวมกัน อันนี้เป็นของแบรนด์ Hince นะคะ เป็น Eye Shadow ค่ะทุกคน คือเขาเซลล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าของมันจะหมดอายุปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สวยมาก อันนี้มันจะมีความเป็นแบบลิปมันลิปบาล์มค่ะทุกคนสวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นลิปของ Banila Co นะคะทุกคน คือไม่ได้ซื้อของ Banila Co มานานมาก ไปเกาหลีก็เลยจัดมาเลยค่ะสามแท่งนี้นะคะทุกคน สวยมาก โทนชมพูชมพูนะคะ ก็อันนี้เป็นลิปของ Clio ค่ะทุกคนซื้อมา สอง รุ่นเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัว Velvet นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Tint ค่ะ คือสีค่อนข้างอะสวยมาก เป็นสีแบบชมพูอ่อนๆนะคะ คืออยากซื้อลิปสีแบบโทนธรรมชาติธรรมชาติบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยได้ สอง ตัวนี้มาค่ะ อ๋อใช่ไม่เห็นคนซื้อ Missha นานมากแล้วนะคะ จริงๆ คือเขาออกลิปรุ่นใหม่มาแบบหลายอันเลยนะทุกคน เราซื้อรุ่นนี้มาเป็นรุ่นแด Tint Dewy Drop นะคะ ก็คือเป็น tint แบบเนื้อฉ่ำๆและติดทนมากเหมือนเดิมนะคะ เป็น Juicy แปรงของแบรนด์ Orpil หรือว่า เอ ปอ นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นรุ่น Sugar Tint นะคะ เนื้อฉ่ำมาก ติดทนแบบทนสุดๆ อ๋อ แล้วก็ได้นี้มาด้วยนะคะของ Dasique ค่ะทุกคน คอลเลกชันใหม่ของเขาค่ะทุกคน เป็นสีแบบมีความแบบว่า autumn อะไรประมาณเนี้ยนี่เอสโนะคะ ซื้อมา สอง รุ่นเลยเหรอ คืออะไรบ้างขอดูซิเป็นอันนี้เลย แล้วก็ซื้อแบรนด์นี้มาด้วยค่ะทุกคน Music Mansion นะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบเคยเห็นไหม แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ว่าตัวแท่งลิปอันเก่าของเขาจะเป็นคล้ายๆกับพู่กันอะไรเงี้ย รอบที่แล้วก็ฝากเพื่อนซื้อมา แต่อันเนี้ยเขาออกเป็นรุ่นใหม่มานะคะ เป็นแบบ tint Icy Tint นะคะทุกคน คือเป็น tint ที่แบบปากฉ่ำวาวมากๆ ก็อันนี้คือแบรนด์ Moss หรือว่าแบรนด์ เอ็ม โอ เอส นะคะ คือเป็นแบรนด์เกาหลีที่แบบที่เราอ่ะชอบมาก จะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นลิปเนื้อที่แบบดีที่สุดตั้งแต่เราใช้มาก็ว่าได้นะคะ เป็นรุ่นจิ้มจุ่มของเขา ซื้อแบบรุ่นแท่งๆมานะคะแบบนี้เราเคยรีวิวไปแล้วทุกคนว่าชอบมากเนี่ยคือเนื้อเขามีความนุ่มฟูทาแล้วปากสวยมากลิปบาล์มนะคะตั้งใจซื้อมาฝากคนอื่นนะคะเป็นแบบลิปบาล์มที่มีสีอยู่ข้างในตรงกลางนะคะทาแล้วมันก็จะมีความสีกำๆเอยใดอะไรอย่างนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นลิปบาล์มแบบมีสีเหมือนกันค่ะทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าชอบลิปบาล์มมากๆนะคะก็เลยซื้อไม่หยุดเลยอันนี้เป็นของ Lily by Lane นะคะเป็น glitter ทาตาค่ะทุกคนสีคือแบบตาแตกจึงเวอร์นะคะหายากมาก blush on สี่หลุมอันเนี้ยเนี่ยนี่เลยอันนี้ นี่ ชอบมากเลยอะทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้มาต่อกันที่หมวดแฟชั่นนะคะทุกคนเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยเวลาไปเกาหลีนะอันนี้ก็เป็นหมวกที่เราซื้อมาเรารู้สึกว่าชอบมากนะคะคือวันนั้นติดฝนแล้วก็เลยแบบว่าหาซื้อของในร้านนี้นะคะเพราะไปหลบฝนอะไรเงี้ยก็ได้เป็นหมวกนี้มาค่ะทุกคนสวยมากเลยใส่แล้วมันแบบปิดหน้าปิดตามีความแบบพอสอเกาหลีมากๆนะคะที่เกาหลีเขาจะชอบแบบใส่หมวกแบบนี้กันนะก็เลยเอามานะคะแล้วก็ตอนนี้ที่เกาหลีอะทุกคนฮิตเสื้อเชิ้ตสีฟ้ามากๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชิ้ตยาวเชิ้ตสั้น crop อะไรเงี้ยคือฮิตเสื้อเชิ้ตสีฟ้ามากๆนะคะเราก็เลยซื้อมาบ้างนะคะทุกคนตัวนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตทรง crop ค่ะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนค่ะทุกคนสวยมากน่ารักมากจริงๆคือมันเป็นสีฟ้าที่แบบฟ้าตุ่นๆฟ้าพาสเทลอยู่นะแต่ในรูปมันจะมีความแบบฟ้าอ่อนๆแต่ของจริงคือสวยมากแล้วก็ผ้าดีมากนะคะแล้วก็ได้มาเป็นตัวนี้อีกค่ะนี่เป็นเสื้อเชิ้ตที่มันมีความแบบว่าจ้ำเอวข้างหลังแบบนี้ใส่แล้วดูผอมดูหุ่นดีมากๆนะแล้วก็ได้เข็มขัดมาด้วยค่ะทุกคนนี่น่าจะอันละประมาณแบบสามร้อย สี่ร้อยอะไรเงี้ยมันก็สวยดีนะคะเอามา match กับพวกกางเกงยีนหรือกางเกงขาสั้นนะแล้วก็ได้กระเป๋าแบบนี้มาค่ะจริงๆกระเป๋าเนี้ยได้มาสองใบนะได้แบบนี้กับสีดำอีกใบหนึ่งนะแต่ว่าสีดำแฟนเอาไปใช้แล้วคือเป็นกระเป๋าที่เราใช้ที่เกาหลีบ่อยมากทุกคนเป็นกระเป๋าแบกบ้านของเรานะคะคือที่เกาหลีใช้กระเป๋าอันนี้กันเกือบทุกคนเลยอะแล้วก็ได้เสื้อผ้ามาด้วยนะคะอันนี้เป็นเสื้อผ้าจากร้าน M Playground ค่ะทุกคนเป็นร้านเสื้อผ้าผู้ชายที่มีเสื้อผ้าผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าเราไปซื้อมาเพราะชอบมากๆนะคะราคาก็ประมาณแบบสี่ห้าหกร้อยประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วนี่อันนี้ซื้อมาให้แฟนนะคะก็น่ารักมากเลยเป็นเสื้อยืดนะคะก็กะว่าซื้อมาให้น้องด้วยอะไรด้วยนะคะเนี่ยแบบนี้แล้วก็ข้างหลังมีลายสกรีนซึ่งลายสกรีนเขาดีมากเลยแบบหนามากไม่แตกง่ายๆแน่นอนลายสกรีนแบบเนี้ยเห็นไหมเสื้อผ้าที่เกาหลีอะเสื้อยืดอะมันดีจริงๆนะดูดิแล้วก็ได้นี้มาด้วยอันนี้เอาไปใส่นอนมาแล้วแหละใส่นอนใส่กินมาม่ามานะคะมันก็เลยหกเลยเถอะอันนี้เป็นร้านเดียวกันกับร้านที่เราซื้อหมวกสีเขียวมาเมื่อกี้นะคะชอบมากเลยตัวหนึ่งแบบสามสี่ร้อยอะทุกคนคือใส่ดีมากใส่สบายสุดๆเลยนะแต่ละตัวอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าตอนนี้ที่เกาหลีกำลังฮิตแบรนด์ที่ชื่อว่า Sculpture มากๆนะคะก็คือแบบมีร้าน pre-order เยอะมากร้านหิ้วเยอะมากซึ่งเราไปถึงนู่นจะไม่ซื้อก็ไม่ได้ถูกไหมเออมันคือแบรนด์นี้นะคะชื่อว่าแบรนด์ Sculpture นะคะวันที่ล่อนไปอ่ะก็คือไปน่าจะไปวันที่สองมั้งแล้วก็ได้มาสามชิ้นนะคะเป็นอันนี้เป็นเสื้อ crop ของเขานะคะที่ฮิตมากๆแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อยืดทรง oversize นะผ้าดีมากๆเลยค่ะทุกคนเสื้อ crop น่าจะราคาประมาณแบบเก้าร้อยพันหนึ่งส่วนเสื้อยืดประมาณแบบพันสามร้อยนะคะประมาณนั้นแล้วก็ได้กางเกงตัวนี้มาค่ะเป็นกางเกงตัวที่เจนนี่ใส่นะคะทุกคนที่มันจะเป็นแบบว่าขอบกางเกงในแบบนี้เป็นกางเกงทรงเกงทำงานแล้วก็แบบเป็นขอบกางเกงในยืดออกมาแบบนี้ทุกคนแบบ pre-order กันแพงมากประมาณแบบสามพัน บวก เออเราก็เลยดูราคาในเว็บไปก็คิดว่าน่าจะ สามพัน กว่าแน่เลย ก็ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้น แต่พอไปถึงหน้าร้านอะทุกคน หน้าร้านขายอยู่ประมาณแบบ สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อย อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแบบโอเค ถูกมาก เอาเลย ซี เอฟ เลยนะคะ ก็คือใส่ได้แล้วใส่สวยมากด้วยทุกคน มีความแบบ วาย ทู เค มาก เปรี้ยวมาก ชิคมากนะคะ อันนี้คือวันที่เราไปซื้อ สาม ชิ้นเนี้ย เราซื้อราคาเต็มใช่ไหมทุกคน อีกวันหนึ่งจ้ะพารุ่นพี่ไปซื้อลดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ฉันก็แบบ คือตั้งใจจะไม่ซื้อแล้ว แต่พอมันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะทุกคน โอเค ไปหยิบเสื้อยืดสีดำมาอีกหนึ่ง เป็นเสื้อยืดแบบว่าทรง oversize เหมือนสีชมพูตัวเมื่อกี้ แล้วมันใส่สวยไงทุกคนมันใส่สบาย แล้วมันตัวใหญ่ด้วย ก็เลยไปซื้อสีดำตัวนั้นมา ตอนนี้แฟนเอาไปใส่แล้ว แล้วก็ได้เสื้อ crop อีกตัวหนึ่งมานะคะ เป็นตัวนี้ คือตอนแรกไม่ได้อยากได้ตัวนี้หรอก แต่ว่าสีดำมันหมด เออ ก็เลยต้องแบบซื้อตัวนี้มา อันนี้เป็นแบรนด์กระเป๋านะคะ ที่ชื่อว่า Archive หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเวลาเราอ่านหรือเวลาเรา search สถานที่มันจะขึ้นมาเป็นคำอ่านภาษาเกาหลีค่ะทุกคน ซึ่งน่าจะชื่อว่า Archive มั้ง ก็คือเป็นแบรนด์แบบเออ Korean designer นี่แหละ ก็เลยได้เป็นรุ่นนี้มานะคะ ตอนแรกอยากได้รุ่นที่เป็นหูหิ้วอีกอันนึง แต่ว่ากลัว carry ไม่อยู่ กลัวดูแก่เกินไปนะ กลัวมันจะแบบมันจะไม่เกาหลี กลัวมันจะดูแก่ ก็เลยเอาใบนี้มานะคะ น้องก็จะมีความแบบว่าหนังหนังผสมกับ canvas แบบนี้นะ น่ารักมาก ข้างในใส่ของได้เยอะด้วยค่ะทุกคนเนี่ยใส่ power bank ได้นะจะบอกให้เห็นแบบนี้ ราคาประมาณแบบ สามพัน นิดๆ ประมาณ สามพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะคะ ใบนี้ก็รู้สึกว่าโอเค คุ้มค่าที่ซื้อมาเพราะว่าทรงมัน unique ทุกคนมาหิ้วในไทยก็แบบไม่โหลแน่นอนไม่ซ้ำกับใครแน่นอนนะคะ น่ารักมาก มาตินคิมนะคะทุกคนคือเขาฮิตทั้งกระเป๋าแล้วก็เสื้อของเขาเลยนะ เสื้อเราได้มาเป็นเสื้อยืดที่เป็นเสื้อยืดทรง crop ตัวนี้ทุกคนแต่เรางงมากว่ามันเป็นเสื้อยังไงก็ไม่รู้แต่มันใส่แล้วมันมีขุยมีขนตลอดเวลาเนี่ยดูดิ เนี่ยใส่แล้วมันมีขนขนติดตัวตลอดเวลา ซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไมแบบมันเป็นขนมาจากเสื้อหรือเป็นขนมาจากอะไร เพราะว่าตอนที่เราอยู่เกาหลีเราไม่เจอแมวถูกไหมแต่เสื้อตัวนี้ใส่ปุ๊บก็มีขนขนสกปรกทันทีอ่ะก็เลยแบบมีความงงนิดนึงแล้วก็ตอนที่เราไปอ่ะเขาเพิ่ง restock กระเป๋ารุ่นนี้พอดีค่ะทุกคนเป็นรุ่นฮิตของเขาเลยนะเพิ่งออกมาแล้วก็โซเอาไปในทันทีเลยค่ะทุกคนคือน่ารักมาก จริงๆรุ่นนี้เขามีแบบกระเป๋าตังค์ด้วยนะ แต่ว่าเราซื้อที่เป็นกระเป๋าสะพายข้างมานะคะ ซึ่งก็แบบใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคนข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ด้วยความที่เรายังไม่มีกระเป๋าสีครีมนะคะ ก็เลยซื้อมานะเพราะมันน่ารักดีแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะทุกคนประมาณแบบ สามสี่พันประมาณนั้นมั้งอ๋อแล้วก็ได้แบรนด์นี้มาด้วยนะคะ ทุกคนได้มาจากที่ห้างฮุนไดนะคะคิดว่าหลายๆคนอาจจะต้องเคยเห็นแน่เลย คือเรามาเห็นชาวเกาหลีถือถุงแบรนด์นี้เยอะมาก แล้วเราอยากได้มาตั้งนานแล้วเพราะเราเคยเห็นแบรนด์นี้ใน Pinterest ใช่ไหมก็รู้สึกอยากได้มากวันนั้นไปเจอที่ห้างเดอะฮุนไดก็เลยไปซื้อเลยเพราะหวังว่าฉันจะได้ถุง ปรากฏว่าได้ถุงของเดอะฮุนไดแทนซึ่งแบบเซ็งมากไม่สวยเลยไม่ชอบ แต่เสื้อน่ารักเนี่ยแบบนี้เป็นทรง crop อีกแล้วทุกคนแล้วก็มีอันนี้ด้วยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คิดว่านะ อันนี้เป็นของแบรนด์มาดินะคะ เนี่ยได้เสื้อน้องหมาไส้กรอกมา คือตอนแรกจะบอกว่าแบบผ้ามันไม่ดีเว้ยผ้าข้างนอกมันดูสักๆไงก็ไม่รู้อะแต่ปรากฏว่าพอใส่ปุ๊บอุ้ยสวย ผ้าดีผ้านิ่มเฉยเลยนะคะ เนี่ยเป็นน้องหมาไส้กรอกแบบนี้นะคะ ราคาน่าจะตัวละประมาณพันสามพันห้าอ่ะใช่ ราคาเท่ากันทุกแบรนด์เลยเสื้อยืดตัวเนี้ยราคาเท่ากันกับของ Sculpture ด้วยนะคะ ราคาประมาณพันสามร้อยบาทนะทุกคน น่ารักมากเป็นน้องหมาไส้กร กสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่เท่านี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนหรือไปช้อปปิ้งอะไรมาอีกจะมาเปิดถุงช็อปให้ทุกคนดูอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ